สปอยเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ 1154 ปริศนาลับคนยักษ์โบราณถูกจับ100 กว่าคน และตำนานโจรสลัดร็อคดีซีเบคผู้ที่สังหารนะครับคนระดับพลเรือเอกจนกลายเป็นโจรสลัดนะครับที่มีชื่อเสียงและค่าหัวกระฉ่อนโลก สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสปอยเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ 1154 เรียกได้ว่าเดือดคุ้มค่าสมการรอคอยแน่นอนนะครับและผมจะไม่เกริ่นเยอะเลยนะสำหรับคลิปนี้ไปดูกันดีกว่าว่านะครับทำไมนะครับมันถึงคุ้มค่านะครับเพราะว่าเดือดของจริงด้วยเหตุการณ์นะครับของมังงะวันพีชในตอนที่ 1154 นั้นนะครับก็จะเป็นเหตุการณ์นะครับการย้อนอดีตเหมือนเดิมเนาะโดยแน่นอนว่านะครับจริงๆจากสปอยที่แล้วเนี่ยก็มีการบอกแล้วครับว่าจะเป็นเหตุการณ์นะครับหลังจากบิ๊กมัมซึ่งในตอนนี้นะครับก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เป็นการสรุปสั้นๆและการเรื่องราวของบิ๊กมัมนะครับตอนที่เธอนั้นยังเด็กและก็หลังจากที่เธอนั้นก็คือไม่ได้อยู่เอลบาฟแล้วใช่ไหมเพราะว่าสร้างเรื่องสร้างราวหลังจากนั้นเกิดภัยพิบัติมากมายหลายครั้งเกิดขึ้นที่เอลบาฟนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับพายุหิมะครั้งใหญ่ทำให้พืชผลการผลิตนั้นไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับและเหล่าคนยักษ์นั้นก็ไม่สามารถตกปลาหรือล่าสัตว์ได้ด้วยนะครับเพราะพายุหิมะมาปั๊บเนี่ยโอ้ยมันก็เกิดเป็นภัยพิบัติมากมายเลยจึงทำให้ในตอนนั้นเกิดการอดอยากเกิดขึ้นนะครับในอาณาจักรเอลบาฟนะครับเรียกได้ว่าผู้คนนั้นต่างอดอยากอดอาหารกันนะครับด้วยเหตุการณ์ภัยพิบัติครั้งนั้นและเหตุการณ์ถูกตัดมานะครับเป็นโลกิในช่วงที่ตัวเองนั้นยังเป็นทารกอยู่นะครับโดยเขานั้นสามารถกลับไปอยู่ที่ปราสาทได้แต่ราชินีเอทริดานั้นเนี่ยไม่ต้องการนะครับที่จะเจอโลกิอีกต่อไปแล้วนะครับก็คือผู้เป็นแม่ในเกลียดโลกิมากๆจากตอนที่แล้วแหละที่เอาโลกินั้นนะครับโยนลงไปชั้นยมโลกนะครับโลกิที่เป็นทารกนั้นเนี่ยด้วยความรักแม่ก็พยายามนะครับจะเข้าไปกอดแม่ของตนเองโดยการที่เขานั้นพังประตูเข้าไปนะครับในห้องของราชินีเอทริดาเรียกได้ว่านะครับโคตรของโคตรเด็กทารกเลยนะสำหรับโลกินะครับแต่ในตอนนั้นราชินีเอทริดานั้นก็เต็มไปด้วยความเกลียดชังนะครับแล้วก็ปฏิเสธในลูกชายของตนเองอย่างโลกิโลกิที่เป็นทารกนั้นร้องไห้นะครับอย่างสิ้นหวังขณะที่ทหารนั้นก็รีบนำตัวเขาออกจากห้องในทันทีโดยราชินีเอทริดานั้นก็ได้พูดขึ้นมาเรื่องราวทั้งหมดนี้มันเป็นความผิดของไอ้เจ้าเด็กนั่นทั้งหมดเลยมันเป็นเพราะข้านั้นไม่ได้ฆ่าเจ้านั่นในทันทีประเทศนี้จึงถูกคำสาปเพราะไอ้เด็กเวรโลกิเพียงผู้เดียวข้าจะปล่อยให้สถานการณ์นั้นเป็นแบบนี้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วข้าต้องทำลายดวงตาของไอ้เจ้าเด็กนั่นไม่เช่นนั้นทุกอย่างจะถูกสาปแช่งจุดจบของประเทศนั้นก็กำลังจะทำให้ประเทศนั้นปิดฉากลงอย่างสมบูรณ์แบบหลังจากนั้นนะครับมีเสียงทหารนั้นลอยตามมาเจ้าชายโลกิครับได้โปรดอย่าเข้าใกล้ห้องของราชินีเลยนะครับซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็เป็นเสียงร้องของเจ้าชายโลกิ และก็ได้มีการบรรยายแหละครับว่าเนื่องจากเกิดภัยพิบัติทำให้เอลบาฟนั้นเกือบจะถูกทำลายล้างลงไปอย่างย่อยยับและด้วยความอดอยากต่างๆภัยพิบัติต่างๆจึงทำให้คนยักษ์นั้นพยายามโจมตีฮัตรูดินนะครับเนื่องจากว่าเขานั้นนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับเจ้าชายผู้ต้องคำสาปอย่างโลกิแต่กษัตริย์ฮาราวนั้นก็กลับมาเอลบาฟทันเวลาพอดีจึงได้ช่วยนะครับฮัตรูดินและผู้เป็นแม่ได้ทันเวลา โดยกษัตริย์ฮาราวนั้นได้พูดกับประชาชน เราพี่น้องของข้าทั้งหลายอย่าทำร้ายกันเลย เวลาเดียวกับที่ข้านั้นได้รับข่าวว่าโลกิถือกำเนิดข้าได้ยินเรื่องความอดอยากที่กำลังโหมกระหน่ำไปทั่วทั้งประเทศแล้วข้านั้นได้ปรึกษาหารือเรื่องนี้กับประเทศที่เรามีความสัมพันธ์ทางการทูตด้วยทันทีและเพียงแค่นั้นพวกเขาก็ได้ขนอาหารลงเรือมากมายให้แก่พวกเราไม่ต้องถามคำถามใดทั้งสิ้นเรามนุษย์นั้นตัวเล็กมากมายเมื่อเทียบกับพวกเราแต่หลายประเทศที่ร่วมมือกันและส่งมอบอาหารที่เพียงพอสำหรับท้องของพวกเราซึ่งเป็นคนยักษ์ได้เรานั้นมารับความช่วยเหลือจากพวกเขากันเถอะและรับประทานอาหารพวกนี้ด้วยความขอบคุณและพวกเจ้าทุกคนโปรดจำเอาไว้เมื่อพวกเขาทุกคนนั้นต้องการความช่วยเหลือจากพวกเราเรามาช่วยกันมอบมันให้แก่พวกเขาทั้งหมดกันเลยเถอะมันเป็นโลกเล็กๆที่พวกเราทุกคนนั้นต้องแบ่งปันกันและเราจะได้เห็นนะครับเป็นภาพสองหน้าเต็มๆอย่างน่าตกตะลึงเลยนะครับเมื่อเราได้เห็นนะครับเรือนะครับของเหล่ามนุษย์ต่างๆจำนวนมากเลยกำลังเดินทางมาที่เอลบัฟนะครับโดยเรือทุกลำนั้นขนถุงขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยอาหารเพื่อช่วยเหลือนะครับพวกคนยักษ์หลังจากนั้นไม่นานนะครับเอทิดาผู้เป็นราชินีนั้นได้เสียชีวิตไปก่อนที่กษัตริย์ฮาราวนั้นจะกลับมาที่เอลบัฟนะครับโดยเราเห็นกษัตริย์ฮาราวนั้นร้องไห้ที่งานศพของเธอส่วนอีด้านั้นนะครับตัดสินใจที่ย้ายไปอยู่นะครับชั้นยมโลกและก็สร้างนะครับเป็นบาร์เหล้าขึ้นมาแล้วก็ได้มีการเปิดเผยแล้วครับว่าเพื่อเป็นการป้องกันนะครับปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเหล่าทหารคนยักษ์นั้นจึงปิดตาของโลกิเอาไว้โดยอ้างว่าเขานั้นเป็นโรคนะครับเกี่ยวกับตาและเหตุการณ์ถูกตัดไปเมื่อ56ปีก่อนที่บ้านของปู่ยาวนะครับโดยกษัตริย์ฮาราวนั้นและปู่ยาวกำลังคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องความขัดแย้งนะครับระหว่างคนยักษ์นะครับและรัฐบาลโลกโดยปู่ยาวนั้นนะครับได้พูดขึ้นมาฮาราวเจ้าอยู่ในสถานที่เลบลี่ที่เป็นที่เกิดเหตุใช่ไหมกษัตริย์ฮาราวนั้นจึงตอบกลับไปใช่แล้วฉันขอให้กษัตริย์ซึ่งเป็นเพื่อนของฉันช่วยแอบเข้าไปเป็นทหารสุดท้ายคำขอของฉันก็ไม่รับการตอบสนองใดทั้งสิ้นหากเหตุการณ์การเกิดฆาตกรรมครั้งนั้นไม่เกิดขึ้นแล้วล่ะก็ฉันคงถูกจับไปแล้วละปู่ยาวนั้นจึงตอบกลับไปแค่ถูกจับกุมเนี่ยก็ถือว่าไม่เป็นอะไรมากหรอกโหดร้ายมากเลยนะเจ้าเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับกอริลลาบ้างหรือเปล่าฮะซึ่งถ้าแปลตรงตัวจากภาษาญี่ปุ่นนั้นแปลว่านะครับนักรบค้อนผู้ยิ่งใหญ่นะครับโดยกษัตริย์ฮาราวนั้นจึงตอบกลับไปข้าคิดว่าเป็นกลุ่มช่างต่อเรือคนยักษ์ที่แข็งแกร่งที่สุดบางกลุ่มใช่ไหมล่ะบางคนเป็นถึงนักรบที่ถือค้อนบางคนเป็นตำนานใช่ไหมปู่ยาวจึงตอบกลับไปไม่หรอกพวกนั้นเนี่ยของจริงพวกนั้นล่องเรือไปไกลเกินเอลบัฟแล้วล่ะและส่งจดหมายกลับมาจากที่ที่พวกมันไปเนื้อหาจดหมายได้บอกแล้วว่าพวกเราทุกคนนั้นโดนจับตัวเจ้าเชื่อไหมว่านักรบกว่า100คนรวมถึงคนยักษ์โบราณถูกจับกุมเนี่ยโดยใครบางคนกษัตริย์ฮาราวนั้นนะครับจึงตั้งข้อสงสัยได้บอกแล้วว่าหรือว่าพวกเขานั้นถูกรัฐบาลโลกจับตัวไปหรือเปล่าปู่ยาวจึงตอบกลับไป สิ่งเดียวที่พวกเขาพูดได้แน่ๆคือศัตรูตัวฉกาจในอดีตยังไงล่ะแต่ส่วนหนึ่งของหน้าประวัติศาสตร์พวกเขาถูกจมลึกลงไปในมหาสมุทรในวันแห่งความซื่อสัตย์แล้วและปู่ยาวนั้นนะครับพูดนะครับว่าเขาได้ยินข่าวลือที่ว่าสมาชิกกาเลล่านั้นถูกแช่แข็งอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งเมื่อปู่ยาวพูดถึงนะครับกาเลล่าเราสามารถเห็นภาพเงานะครับของพวกเขาบางส่วนเป็นพื้นหลังและอย่างน้อยนะครับ2ในนั้นคือ2คนยักษ์ที่ถูกแช่แข็งนะครับตอนที่พวกนามิคอชอปเปอร์นั้นไปเห็นนะครับที่พังฮาซาร์ดและเหตุการณ์ถูกตัดย้อนกลับมาเมื่อ 48 ปีก่อนนะครับหลังเหตุการณ์ที่สัตว์ร้ายในหมู่บ้านนั้นเนี่ยได้ทำการออกอาละวาดนะครับโดยในตอนนั้นเจ้าชายโลกิตัวน้อยนะครับได้กระโดดลงไปนะครับที่ชั้นยมโลกด้วยตนเองนะครับโลกิกระแทกพื้นอย่างแรงจากนั้นเขาก็ถอดผ้าปิดตาออกและก็ร้องไห้คนเดียวโดยพูดเลยแหละว่าเขาตายไม่ได้หรอกนะทันใดนั้นภูเขานะครับก็ถูกตัดออกเป็น2ส่วนนะครับจากระยะไกลแล้วก็มีคนพูดขึ้นมาโดยเป็นชายลึกลับปริศนาเกาะนี่มันเรื่องอะไรกันล่ะเนี่ยทางเข้ามันอยู่ที่ไหนกันฮะและกลุ่มคนจำนวนหนึ่งนั้นนะครับก็เข้าไปหาโลกิมีชิกินะครับเอ็ดเวิร์ดนิวเกตหรือว่าหนวดขาวนั่นเองนะครับมิดบักกิงแฮมสตุตซี่แล้วก็ชายลึกลับ1คนโดยชายปริศนานั้นได้พูดขึ้นมาอ้อนั่นไงไอเด็กเวรนั่นฉันบอกแล้วไงว่าเราอยู่ที่เอลบาฟแล้วชิกินั้นจึงขำขึ้นมาจีฮ่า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 ไอเด็กนี่เนี่ยมันหน้าเหมือนปีศาจชะมัดยากเลยส่วนเอ็ดเวิร์ดนิวเกตนั้นก็พูดขึ้นมาเขาตัวใหญ่มากเลยนะถ้าเทียบกับคนยักษ์ตามปกติและตอนนี้กำลังร้องไห้อยู่เด้อและในหน้าสุดท้ายเราจะเห็นนะครับเป็นภาพโคตรอลังการเลยนะครับโดยเห็นว่าชายลึกลับคนนั้นก็คือร็อคดีซีเบคนั่นเองโดยใบหน้าของร็อคนั้นนะครับจะมีความคล้ายนะครับกับทีสหนวดดำมากๆเลยนะครับมีตามีจมูกปากเหมือนกันเป๊ะแต่ซีเบคนั้นนะครับยังคงมีฟันครบทุกซี่นะครับ <laughs> แล้วก็ผมของเขานั้นจะมีปอยสีผมดำขาวนะครับสวมต่างหูแล้วก็มีรอยแผลนะครับหรือว่าอาจจะเป็นรอยสักก็ได้ก็คือคนสปอยบอกว่าไม่แน่ใจนะที่ด้านซ้ายของใบหน้าและเขาเป็นคนตัวใหญ่มากเหมือนทีสนะครับแต่ผอมกว่าค่อนข้างมากแล้วก็จบตอนไปนะครับเป็นการนำเสนออย่างเป็นทางการของซีเบคโดยมีข้อความขึ้นมาแหละครับว่านะครับฮาราวพบกับชายผู้นี้ที่เลปลี่เมื่อ8ปีก่อนและในตอนนี้ชายผู้นี้นั้นได้หลบหนีออกไปหลังจากที่สังหารพลเรือเอกแห่งกองทัพเรือและขณะนี้กำลังถูกไล่ล่าโดยรัฐบาลโลกโดยตั้งค่าหัวเขาไว้สูงมากๆโดยร็อคดีซีเบคนั้นก็ได้พูดขึ้นมาตกลงตอบว่าใช่กับคำถาม2ข้อของฉันนะไอ้เจ้าหนูเพราะว่านั่นคือคำตอบที่ฉันกำลังหาอยู่ในตอนนี้ที่แรกเลยนี่คือประเทศคนยักษ์เอลบาฟใช่หรือเปล่าข้อ2จะดีกว่าถ้าเจ้ารู้ว่าฮาราวอยู่ที่ไหนและร็อคดีซีเบคนั้นนะครับก็พูดจบนะครับแล้วก็มีข้อความขึ้นมาแล้วครับว่าร็อคดีซีเบคต่อมาเขาได้เป็นกัปตันกลุ่มโจรสลัดร็อกและเป็นบิดานะครับของโจรสลัด4จักรพรรดิอย่างหนวดดำนั่นเองแล้วก็เป็นการจบไปนะครับพร้อมกับคำพูดนะครับว่าตำนานนั้นปรากฏแล้วเรียกได้ว่าจบไปอย่างพีคๆเลยนะครับสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ 1154 นะครับเป็นไงบ้างเดือดคุ้มค่าสมการรอคอยหรือเปล่าสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับไม่ธรรมดาแล้วล่ะสำหรับร็อกนะครับผู้ที่สามารถสังหารคนระดับพลเรือเอกได้นะครับแล้วก็มีตำนานมากมายนะครับที่มีความแบบว่าอาจเป็นพ่อแล้วกันเนาะของหนวดดำด้วยเราก็ต้องรอดูนะครับว่าในอนาคตนั้นจะมีการเปิดเผยหรือมีข้อมูลส่วนไหน ที่น่าสนใจมากกว่านี้หรือเปล่านะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ